สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่โลกของผม KwebS ครับ วันนี้อยู่กับเกมเศรษฐีสอง เป็นเกมที่ผมเจอกับหมู่สุดหล่อคนนึงนะ โคตรเท่เลยชุดเขาเนี่ย ก็จะเป็นเกมที่สนุกเกมหนึ่งสำหรับผมนะ ก็เลยเอามาให้ดูกันครับ ตัดกันไปตัดกันมา แต่ก็ไม่ได้ตัดกันโหดเหมือนคลิปก่อนหน้านี้นะ เกมจะเป็นยังไง ลองไปดูกันครับ มาครับ ไปที่ห้อง ห้าหมื่น เหมือนเดิมนะ ถ้ามีใครอยากให้ผมลองเล่นห้องอื่นๆดูเนี่ย ก็บอกกันได้เลยนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะ อ่า มาครับ เจอกับหมู่เวิร์นนะ แต้ม สองพันแปด จริงๆก็น่าจะแต้มตันเหมือนเรานะ น่าจะแพ้ๆขึ้นๆลงๆฮะ มาเลือกการ์ดกัน โอ้ ผมจะกดไปที่ห้าเหมือนกันนะเมื่อกี้ โอเคครับ ได้สิบมาเราเปิดก่อนนะ อ่า เขาไม่ใช่สายเติมนะ โอ้ แล้วเอาการ์ดเขียว เอ่อ ตัวชเวมาเล่นด้วยนะ
Your turn. Four.
นะครับ ทอยเอาสีไปก่อนเลย
Three.
เดี๋ยวเรามีสิบเข้าร้านค้าได้นะ
Your turn.
โอ้ สามทอยไม่ได้ครับ ก็ต้องทอยสิบนะ
Ten.
โอ้ แล้วเราได้เบิ้ลมา ฮะ
Select an item to purchase.
เอ่อ ขโมย จริงๆขโมยไม่ค่อยคุ้ม
Select a target city.
นะ แต่ว่าถ้าเทียบระหว่างขโมยกับสร้างเมืองเนี่ย ขโมยมันคุ้มกว่านะครับ
Eleven.
อ่า เขาก็เข้ามาเหมือนกัน แล้วก็ที่ผมไม่ได้เลือกสร้างเมืองเนี่ย เพราะว่าเราไม่มีการ์ดที่จะไปลง เอ่อ สีต่อไปเนาะ แล้วก็ เรามีสิบสองครับ
Your turn.
ก็เดี๋ยวผมทอยสิบสองแล้วทอยเจ็ดได้นะ
Double. Twelve.
เราก็จะขู่เขาเรื่องลายหนึ่งได้นะ ที่เราขโมยมาเมื่อกี้ อ่ะ สร้าง หลังเล็กไปครับ
Your turn.
ประหยัดตังค์หน่อย
Seven.
นี่นะ ที่ผมคิดออกตอนนี้ก็คือเรามีสามกับเฟสเนาะ เรามาสร้างไทยได้นะครับ
Jump. Twelve.
เอาแล้วเขาจ้ำมาเลยแฮะ
Nice.
น่าจะรีบมาตัดเมืองเรานะ
Your city's been bought out. Your turn.
จริงๆผมว่าเขาจ้ำไปเอาอังกฤษก่อนก็ได้นะ
Select a card to acquire.
แต่เขาน่าจะกลัวเราเล่นลายแหละครับ อ่า เราเอาสิบสองแล้วกันเดินไกลๆหน่อย
Your turn. Double. Twelve.
จริงๆเราไม่มีการ์ดเล่นลายนะ แต่เขาไม่รู้ไพ่บนมือแล้วครับ
Your turn.
อ่า ร้านค้าไม่มีอะไรเนาะ เดี๋ยวผมไปร้านค้าแล้วกันครับ
Select a block.
ไปสร้างแลนด์ มาร์กนะ
Select an item to purchase. Select an area.
ก็
Landmark constructed.
เดี๋ยวทอยสามหรือหก ดี
Your turn.
สามแล้วกันครับ
Three.
ได้แลนด์มาร์กแล้วก็
Landmark constructed.
จะได้เอาสามออกจากมือไปใบหนึ่งนะ เวลามีการซ้ำๆเนี่ยมันทำให้เราเดินยากนะครับ เหมือนตัวเลือกเราน้อยลงจากสามตัวเลือกเหลือแค่สองตัวเลือกอะไรเงี้ย ผมว่าทุกคนน่าจะเคยเจอใช่ไหม พวกการซ้ำๆอะไรเงี้ย ยิ่งเลขเจ็ดเนี่ยทุกคนน่าจะเจอบ่อย
Double. Two.
อ่า ได้การ์ด double มาจากชเวนะ อ๋อ แล้วการที่เรายืนบนแลนด์มาร์คตัวเองแบบนี้มีข้อดีอย่างหนึ่งคือเรา
Landmark constructed.
สามารถไม่ให้เขาใช้ซากุระได้ด้วยนะ เหมือนเป็นการขัดเขาครับ
Three.
อ่า ทอยสามเหรอ
Nice. Your city's been bought out. Your turn.
อืม ทั้งนี้ผมไป
Select a block.
เฟดแล้วก็ทอยสามแล้วกันเนาะ
Select a card to acquire.
โอ้ มีอัปเกรดด้วย เราก็อัปเกรดไปเลยครับ แปลว่าเขาจะขัดสีนี้เราไม่ได้แล้วนะ
Select an area. Landmark constructed.
จริงๆเมื่อกี้ก็อยากทอยหกเหมือนกันนะ แต่ว่าเราได้ สร้างแลนด์มาร์คแล้ว
Your turn.
ก็ทอยสามแล้วกันครับ
Three.
เดี๋ยวเรามีทอยหกไปจีนได้เนาะ อ่า นี่เขาโดดมาตัดเลยนะ
Nice.
แต่จริงๆนี่เราล้มเลิกความคิดเล่นลายไปแล้วนะ
Your city's been bought out.
เราไปเล่นสีแทนน่าจะง่ายกว่าครับตอนนี้ จริงๆนี่ก็เป็นข้อเสียของวัตสันอย่างหนึ่งเหมือนกันนะ
Seven.
ถ้าแบบณตอนที่ร้านค้ามันไม่มีอะไรให้ซื้อแล้วเนี่ย ก็ใช้ยากๆเหมือนกันครับ
Your turn.
โอ้แล้วตังค์เขาน้อยนะ เขาเหลือสิบ เอ็ม เท่านั้น เขาน่าจะหมุนนะ ผมว่าเขาน่าจะหมุนเอาแลนด์มาร์ค เพราะฉะนั้นผมโดดไปเลยแล้วกัน
Select a block. Jump!
เดี๋ยวเราจะเล่นสีไม่ได้นะ
Seven. No way.
ถ้าเราปล่อยให้เขาสร้างแลนด์มาร์ค
Bought out a city.
อ่า นั่นแหละครับ เขาต้องหมุนนะ เพราะว่าเรามีสีหนึ่งอยู่แล้วในมือนะ เขาต้องขัดสีที่สองสีที่สามเราครับ ไม่งั้นเขาแพ้นะ แต่เขาก็น่าจะคิด เมื่อกี้เขาน่าจะคิดแหละ
Nice.
เพราะว่าเรามีนิโคเหมือนกันนะ เราก็หมุนคืนได้ครับ อ้าว <laughs> อันนี้เขาน่าจะกดผิดหรือเปล่า ผมว่าเขาน่าจะกดผิดนะ
Nine.
น่าจะ กดผิดแหละครับ
Your turn.
ไม่ได้กด เอ่อ เขาหมุนแต่เขาไม่ได้กดซื้อต่อนะ อ่า งั้นเราก็สร้างแลนด์มาร์คไปเลยครับ โอ้ รวยๆนะ เราโดนตัด เอ่อโดนเขาตัดเมืองเยอะอยู่
Landmark constructed.
ลายหนึ่งอะนะ
Your turn.
ไปครับ เก้าครับ
Nine.
อย่างที่บอกนะ เราจะเล่นสี่นะ
Bought out a city.
อืม ดีนะที่สิบสองเขาไม่ได้ไปลงตรงออสเตรเลียนะครับ ตรงลายหนึ่งอ่ะ ไม่งั้นเขาได้หนึ่งสีนะ แล้วเขามียุนอาในมือนะ โอ้ แล้วเขาทอยเลยครับ
Eight.
อ่า เอาแปดไปก่อนนะ สร้างแลนด์มาร์คนะครับ
Landmark constructed. Your turn.
เอ่อ กดเปียมา
Select a card to acquire.
ผมกำลังดูอยู่ว่าเราเบิ้ลไปไหนได้บ้าง แต่ว่า อ่ะ เบิ้ลสองมาแล้วกันครับ
Your turn.
เบิ้ลแปดไม่ได้นะ
Double. Two.
<laughs> อ่า ถ้างี้ก็
Select an area to black out.
ตัดไฟตรงที่เขายืนแล้วกันครับ ตัดไปสอง แต้มนะ
Your turn. Eight.
แปด โอเค เรา โอ้ เรานี่แลนด์มาร์ครัวๆเลยนะ
Select an area.
เล่นเหมือนกับเป็นเซตแลนด์มาร์คเลยฮะ
Landmark constructed.
แต่ว่า <laughs> เราไม่ได้เป็นเซตแลนด์มาร์คนะ เขาจะไปไหนฮะ
Double. Two.
โอ้แล้ว หึ เอาเวให้เบิ้ลสองเขาสองรอบแล้วเนาะ ใช่ไหม ถ้าผมจำไม่ผิด
Landmark constructed.
เบิ้ลสอง เบิ้ลสองนะฮะ แต่อันนี้ก็เหมือนคลิปก่อนๆที่ผมเคยพูดไปอะเนาะ ว่าบางครั้งเนี่ยเบิ้ล ถ้าเบิ้ลมันเป็นเบิ้ลที่แบบไม่ได้มีประสิทธิภาพมาก ไม่ได้มี Impact มากอะไรเงี้ย มันก็ไม่เป็นไรนะ
Eight.
อ่า แปดเนาะ อย่างเดี๋ยวเขาเบิ้ลสอง
Your turn.
เอ่อ เขาก็เบิ้ลนำเราไปเยอะเหมือนกันนะ แต่ว่าเราได้แลนด์มาร์คครับ
Eight.
ไป เราเอาสี่ของเรานะ
No way.
แล้วก็ อ่า ผมจบเกมได้นะ ใช้เฟสกับหกครับ เราจะได้รัสเซียที่สีเหลืองลายสามเนาะ อืม แต่เขาก็คงไม่ยอม ใช่ แต่เขาก็จะเจ็บหนักอยู่นะ ผมว่า
Nice.
อืม เราจะเป็น สิบเอ็ดแต้ม
Your city's been bought out.
เนาะ อ้าวผมก็ว่าทำไมแต้มเขาน้อยๆ ก็คือเขายังไม่มีสีเหมือนเรานะ
Double.
แล้วก็เราตัดไฟเขาไว้หนึ่งที่ด้วยฮะ
Twelve.
อ๋อ ขโมยตังค์ อ่า ชเวอีกไหม อ่า ชเวอีกนะ ชเวห้าดาวเขาใช้ไปสามครั้งแล้วเนาะ
Devil.
โอ้ เบิ้ลสองอีกแล้ว
Two.
<laughs> แต่ว่าเขาดวงดีก็ดวงดีที่ได้เบิ้ลนะ แต่ว่า เอ่อ เรียกว่าอะไรอ่ะ ชเวมันเป็นตัวทำตังด้วยนะครับ ซึ่งมันก็เลยเป็นเหมือนโชคร้ายนะ
Five.
ที่เขาได้ตังจากชเวแค่เท่าไหร่เองอะ
Your turn.
หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของ ของเงินเดือนเนาะ
Select a block.
เบิ้ลสองสามครั้งก็คือหกแต้มนะ
Select a card to acquire.
มันแต้มละ สิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมชเว ก็ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะ ถือว่าดวง ดวงดีที่ได้เบิ้ล แต่ว่าโชคร้ายไม่มีตังค์ฮะ
Your turn. Six.
อ่า เราก็เล่นตามแผนเราไปนะ
Seven.
แต่เราไม่มีการ์ดไปตรงนู้นแล้วอะ
Your turn.
อ่า สิบไปครับ อันอื่นดูจะทอยไม่ค่อยได้นะ
Ten.
สองถึงสี่เหรอ อ่า สองถึงสี่เหรอ <laughs> แล้วเราทอยไม่ได้นะ
Seven.
โอ้ แต่ห้าถึงเจ็ดก็ไม่ได้นะ ต้องเสี่ยงนะครับแบบนี้ ระหว่างเสี่ยงเสียเงินกับเสี่ยงลงเกาะ ผมว่าเสี่ยงลงเกาะ ดีกว่าเนาะ
Your turn. Five.
โอ้ ดีนะไม่ลงเกาะ อ่า สร้างลายหนึ่ง
Select an area.
โอเค เราดักสี่เขาได้หนึ่งสี่นะ
Landmark constructed.
จริงๆอยากได้ขโมยเมืองลายสองมากกว่าจะได้ชนะไปเลย <laughs> ตอนนี้เราสิบห้าแต้มแล้วนะครับ เราเอาอีกครั้งเดียวเราก็ชนะแล้วนะ แต่ผมว่าเขาน่าจะตัดนะ เขาไม่น่าใช้เบิ้ลสิบสองหรอก
Devil. Two.
โอ้ มีเบิ้ลสองเยอะเหรอ
Landmark constructed.
แล้วมีเบิ้ลสิบสองของยุนอาเมื่อกี้อยู่ในมือด้วยนะ
Four.
อ่า ทอยสี่ครับ
Nice.
เดี๋ยวผมทอย
Your city's been bought out.
สองถึงสี่แล้วกันเนาะ เผื่อได้เบิ้ลสอง ครับ
Your turn. Devil.
อ่า ได้เบิ้ลสี่แทน
Four.
<laughs> โอ้ แต่เก้าขึ้น มา โอเค
Your turn.
เราชนะแล้วฮะ แบบสิบหกแต้มพอดีเป๊ะนะ
Nine. No way. Bought out a city.
ก็เป็น เกมที่ผมว่าก็ไม่ได้เบิ้ลกันน่าเกลียดเกินนะ จริงๆเขาก็เบิ้ลเยอะแหละ แต่ว่าเราชนะได้นะ เราก็เลยรู้สึกไม่น่าเกลียด <laughs> เขาเล่นยากตรงที่ว่าจุดสำคัญเราเป็นแลนด์มาร์คหมดด้วยแหละครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับ เอ่อ มีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์กันไว้ได้ใต้คลิปเลยนะ เป็นกำลังใจให้กันนะครับ ฝาก stream สดผมไว้ด้วยนะ อยากดูเกมอะไรหรือว่าแม้แต่คลิปก็ตาม เดี๋ยวผมก็จะหาเกมใหม่ๆมาเล่นกันนะ ก็สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ